มารี เบิร์นเนอร์เมินดราม่านางเอกหน้างอ ควงพิชญ์ กาไชยเที่ยวทะเลมัลดีฟส์ ออกมาประกาศสถานะชัดเจนแล้วสำหรับมารี เบิร์นเนอร์และพิชญ์ กาไชย หลังถูกจับตาความสัมพันธ์มานาน ล่าสุดพิชญ์ได้ออกมาเปิดใจ เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับมารีว่ารู้จักกันผ่านเพื่อนสนิทอย่างสาวพิมถามาประมาณหนึ่งปีคุยกันมาตลอด จนกลายมาเป็นศึกษาดูใจกันแบบจริงจัง ชอบที่มารีเป็นตัวของตัวเอง เป็นคนอารมณ์ดี แต่บางทีก็มีมุมดุบ้าง นิสัยคล้ายๆกัน เพราะมีความเป็นฝรั่งเหมือนกัน ตั้งแต่คุยกันก็ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดไม่ได้ปิดบัง ส่วนที่ประกาศสถานะชัดเจน เพราะที่ผ่านมาทำให้ไม่ค่อยได้เจอสื่อ และสาเหตุที่ไม่ลงรูปลง ไอ จี เพราะไม่ได้ยึดติด ปกติก็ไม่ค่อยได้อัปเดตชีวิตผ่านโซเชียลอยู่แล้วส่วนทางด้านมารี เบิร์นเนอร์ก็ได้ออกมาเปิดใจ เรื่องที่แฟนหนุ่มนั้นยังเป็นเพื่อนกับแฟนเก่า โดยเธอได้เผยความรู้สึกหลังจากที่ทางด้านพิชญ์ กาไชยยังเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าว่าเราอะโอเค เพราะเรารู้สึกว่าแฟนเก่าเขายังอยู่ในชีวิตเขาที่เขายังคอยเจออยู่ เรารู้สึกว่าเราก็รู้จักแล้วก็มีความเป็นเพื่อน มันต้องอยู่ที่ผู้ชายของเราด้วย คือถ้าเกิดเขาปฏิบัติกับแฟนเก่าเหมือนเป็นเพื่อนจริงๆ เราก็รู้สึกไม่ต้องคิดอะไร ก็เหมือนเป็นเพื่อนกันส่วนอีกกรณีหลังจากมีเพจดังได้ออกมาเปิดคำใบ้พฤติกรรมของนางเอกหน้างอว่าต่อหน้ากล้องดู friendly ยิ้มเก่ง พอสั่ง cut แล้วก็ชอบสะบัดไม่แคร์ ซึ่งงานนี้หลายคนก็มุ่งเป้าไปที่นางเอกลูกครึ่งหน้าสวยมารี เบิร์นเนอร์ ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยว่าจริงๆแล้วน่าจะติดชื่อประมาณ แปดสิบ คนในวงการก็ว่าได้ แต่ก็ตอบไม่ถูกเหมือนกัน กับเรื่องข่าวเราก็เจอมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ถือเป็นเรื่องปกติ ใครไม่เจอเราจริงก็ไม่ต้องพูด ตอนนี้คือไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น ไม่กระทบอะไรทั้งนั้น ส่วนตัวก็ไม่ได้อ่านข่าวเลย มันเสียเวลาเรา เราเอาเวลาไปทำอะไรที่มีผลต่อชีวิตเราจะดีกว่า